นั้นมีพระมหากษัตริย์อยู่สิบพระองค์นั่นเองนะคะก็คือรัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สิบนะคะ หรือรัตนโกสินทร์เนี้ยจะมีราชวงศ์ที่เป็นพระมหากษัตริย์ก็คือราชวงศ์จักรีนั่นเองนะคะ มาดูกันว่ารัชกาลที่หนึ่งชื่อว่าอะไรกันบ้าง นักเรียนเคยเรียนในคลิปไปแล้วมั้งก็คือรัชกาลที่หนึ่งท่านชื่อว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั่นเองนะคะหรือรัชกาลที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรัชกาลที่สองก็คือพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะ รัชกาลที่สองเนี่ยจะเป็นลูกของรัชกาลที่หนึ่งนะคะอาต่อมา รัชกาลที่สาม ก็คือพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะคะ ต่อไป มาดูรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่สี่นี้ชื่อว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ต่อไปรัชกาลที่ห้า รัชกาลที่ห้าเนี้ยท่านจะชื่อว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้านะคะจะแตกต่างจากรัชกาลที่สี่ รัชกาลที่สี่นั้นจะชื่อว่าพระจอมเกล้านะคะแต่ รัชกาลที่ห้าเนี่ยจะชื่อว่าจุลจอมนั่นเองนะคะให้นักเรียนจำไว้วิธีจำนะคะ ต่อไปรัชกาลที่หก รัชกาลที่หกคือ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งรัชกาลที่หกนี้เองนะคะ จะเป็น บิดาแห่งการลูกเสือไทยนั่นเองนะคะรัชกาลที่หก ต่อไป รัชกาลที่เจ็ด ก็คือพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งรัชกาลที่เจ็ดนี้เองนะคะในสมัยของรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยการปกครองของไทยหรือของสยามของเรา จะเปลี่ยนมาเป็นระบอบประชาธิปไตยในสมัยของรัชกาลที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรัชกาลที่แปด รัชกาลที่แปดเนี้ย เป็นพระมหากษัตริย์ที่มีอายุน้อยแล้วก็ได้ขึ้นครองราชย์ แค่ไม่กี่ปีเองเพราะว่าท่าน ทรงโดนปลงพระชนม์ด้วยการพระแสงปืนนะคะหรือว่าโดนปืนยิงนั่นเองนะคะในระหว่างที่ปฏิบัติเป็นพระมหากษัตริย์นะคะ
น้องเลย
ต่อไป พอ พอรัชกาลที่แปด สวรรคตสวรรคตแล้วนะคะก็เกิดก็ได้ทรงให้ต่อไปมาดูรัชกาลที่เก้านะคะรัชกาลที่เก้าหรือพระบาทสมเด็จ รัชกาลที่เก้าของเรานักเรียนก็คงรู้จักกันอยู่ใช่ไหม ซึ่งท่านเนี่ยเป็นพระมหากษัตริย์ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพระมหากษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลกนะคะเพราะว่าท่าน ดำเนินชีวิตด้วยการหลักเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองนะคะ ต่อไปรัชกาลปัจจุบันก็คือรัชกาลที่สิบว่าในหลวงรอรอสิบของเรานั่นเองนะคะท่านชื่อว่าพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเอง ต่อไป เรื่อง
ได้ยินครับ
อ่ามาดูนะคะในการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เนี้ยในช่วงปลายสมัยธนบุรีก็คือในสมัยที่มีกษัตริย์ก็คือธนบุรีเนี้ยมีกษัตริย์ก็คือ พระเจ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนั่นเองนะคะหรือว่าที่นักเรียนเรียนกันไปในสมัยรัชกาลที่ ในสมัย ชั้นปชั้นป ห้า นั่นเองนะคะ โดยที่ว่าในสมัยปลาย ธนบุรีเนี้ย ช่วงนั้นเกิดกบฏคำว่ากบฏเนี้ย ก็คือ ผู้ที่คิดไม่ดีต่อบ้านเมืองนั่นเองหรือว่าผู้ที่คิดร้ายต่อบ้านเมืองดังนั้นในสมัยปลายธนบุรีเนี่ยจึงมีกบฏเยอะแยะและเกิด เหตุการณ์วุ่นวายมากมายนะคะในสมัยปลายธนบุรีเนี่ย แล้วก็ธนบุรีในพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเองนะ นี่กษัตริย์มีทหาร หรือว่าที่เรียกว่าเป็นทหารเอกของท่านก็คือสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ หรือว่าทองร่วงนั่นเองนะคะทองร่วงเนี่ยก็คือชื่อเดิมของรัชกาลที่หนึ่ง ซึ่งท่านเป็นทหารเอกหรือแม่ทัพของสมัย ธนบุรีนะคะ และตอนนั้นเนี่ยท่านจึงได้ยกทัพมาปราบพวกกบฏทั้งหลายเนี่ย จนสำเร็จ ในที่สุดแต่พอในสมัยปลายธนบุรีปุ๊บ ก็มีข่าวว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินเนี่ยสวรรคตหรือว่าบางคนก็บอกว่าท่านหนีไปบวชบ้าง พอในณเวลาช่วงนั้นเนี่ยไม่มี กษัตริย์ปกครองปกครองในสยามอยู่นะคะ จึงได้ขุนนางทั้งหลายเนี่ยจึงได้ ให้พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยขึ้นเป็นกษัตริย์ณเวลานั้นเพราะว่าท่านได้ทำความดีความชอบในการปราบกบฏพญาสัง นะคะ แล้วก็ให้ท่านเนี่ยขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีท่านจึงมีการปราบดาภิเษกตัวเองขึ้นปราบดาภิเษกนั้นก็คือการที่ว่ายกตัวเองขึ้นมาเป็นกษัตริย์นั่นเองนะคะ ซึ่งในวันที่ยกขึ้นตัวเองขึ้นมาเป็นกษัตริย์เนี้ยเกิดขึ้นในวันที่หกในพุทธศักราช เดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นั่นเองนะคะ แล้วก็ในณเวลานั้นเนี่ยท่านทรงได้มีพระชนมายุหรือว่าอายุได้ สี่สิบหก พรรษานั่นเอง แล้วก็ท่านก็ได้พระนามว่าพระบาทสมเด็จพระราชาธิราชรามาธิบดีศรีสุนทร มหาจักรีบรมนาถนั่นเองนะคะอันนี้คือพระนามตอนที่ท่านขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์นั่นเองแต่ต่อมาในระยะเวลาที่ว่า ของพระนั่งเกล้าพระนั่งเกล้านี่คือรอง จึงได้เปลี่ยน พระนามให้รัชกาลที่หนึ่งใหม่ว่าพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั่นเองนะคะ ต่อมา ดังนั้นวันจักรีเนี่ยของทุกๆปีที่เป็นวันหยุดของนักเรียนเองนะคะวันที่หกเมษายนเนี่ยจะได้ชื่อว่าเป็นวันจักรีและเป็นวันหยุดราชการด้วย เขาจึงให้รำลึก ถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนั่นเอง ในช่วงที่ว่าท่านขึ้นครองราชย์หรือว่า เป็นกษัตริย์พระองค์แรกแห่งราชวงศ์จักรีนั่นเอง อ่ะ ต่อไป มาดูในหน้าต่อไปนะคะ หลังจากที่ว่ามีการ มีการปราบดาภิเษกของรัชกาลที่หนึ่งขึ้นครองราชย์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ตั้งเมืองหลวงใหม่ขึ้นมาก็คือกรุงรัตนโกสินทร์หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ เองนะคะที่ตรงข้ามกับกรุงธนบุรีนะคะแล้วก็ ซึ่งวันสถาปนา ของ กรุงเทพมหานครจริงๆนะคะ คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นั่นเองแต่วันที่หกที่ครูกล่าวถึงเมื่อกี้นะ คือวันจักรีนะคะแต่วันสถาปนาของกรุงเทพมหานครจริงๆก็คือ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ถ้าเกิดถ้านับปีนี้ นับปีนี้จะเป็นปีที่สองร้อยสามสิบเก้านั่นเองคือคือการเอาเวลาคิดปีในการต่อครบรอบเนี่ย เขาจะเอาปีที่ ปีปัจจุบันก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาลบด้วย สองสามสองห้า สองสามสองห้า นะคะแล้วก็จะเหลือ คือ สองร้อยสามสิบเก้า ดังนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เองเนี่ย กรุงเทพจะครบ สองร้อยสามสิบเก้า ปีนั่นเองนะคะ นี่คือวันครบรอบของกรุงเทพมหานครนะคะ ปีปัจจุบัน นักเรียนจะเห็นได้ว่า วัดพระแก้วเนี่ย ที่ครูเอารูปมานี่นะคะเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นโบราณสถานที่สำคัญก็คือ พระที่นั่งจักรีมหาปราสาทนะคะซึ่งสร้างในสมัยรัชกาลที่ห้านั่นเองนะคะรูปที่ครูเอามาให้เรียนดูนี้ อ่า ต่อไปเป็นหน้าต่อดูชื่อเต็มของกรุงเทพมหานครนะคะกรุงเทพมหานครนั้นมีชื่อเต็มว่ากรุงเทพมหานครบวรรัตนโกสินทร์มหิธรายุทธยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์นั่นเองนะคะ ลายพระนามเนี้ยจะไปเป็นชื่อเพลงที่เขาเอามาร้องกัน ในคลิปครูก็เคยให้นักเรียนได้ฟังไปแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวตอนท้ายๆครูจะเปิดให้ฟังอีกรอบนึงนะคะ แต่ในระยะเวลาต่อมานะคะในสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นั้นนะคะได้ทรงเปลี่ยนพระนามใหม่ว่าทรงถวายพระนามใหม่ให้กรุงเทพจากคำว่าบวรจากคำว่าบวรตรงนี้ เปลี่ยนเป็นคำว่าอมรรัตนโกสินทร์นั่นเองนะคะ ต่อไป มาดูสาเหตุสำคัญสาเหตุสำคัญในที่นี้ก็คือ ที่ รัชกาลที่หนึ่งทรงย้ายราชธานีจากกรุงธนบุรีนะคะกรุงธนบุรีอยู่ฝั่งนี้นะคะ คือฝั่งที่ครูวงไว้สีแดงเนี่ย กรุงธนบุรีตรงเนี้ย เขาบอกว่าพระราชวังเดิมของเขาเนี่ยมี ลักษณะที่คับแคบมากเห็นไหมคะในวงกลมสีแดงคับแคบพระราชวังจะอยู่ตรงนี้นะคะในวงกลมสีแดงเนี่ยข้างล่าง แล้วก็ไม่สไม่สามารถขยายออกไปให้กว้างได้เนื่องจากมีวัดสองวัด ขนาด ขนาดอยู่ ของพระราชวังนะคะดังนั้นจึงทำให้ไม่สามารถขยายออกไปกว้างได้นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยทรงย้ายราชธานีไปฝั่งตะวันออกคือฝั่งกรุงเทพนั่นเองนะคะ วัดสองวัดที่ขนาดอยู่นะคะคือวัดแจ้งหรือวัดอรุณราชวรารามนั่นเอง และวัดท้ายตลาดหรือวัดโมลีโลกยารามนั่นเองนะคะ มาดูสาเหตุต่อไปสาเหตุที่สองนะคะ สาเหตุที่สองนักเรียนจะเห็นได้ว่า กรุงธนบุรีเนี่ยอยู่ตรงท้องคุ้งน้ำเห็นไหมคะลูกศรที่พูดนี้ไหม เขาเรียกว่าท้องคุ้งน้ำท้องคุ้งน้ำนะก็เหมือนท้องของเราอะที่มีความป่อง เวลาน้ำมันไหลมามันจะกัดเซาะแถบ ชายฝั่งของ ด้านฝั่งธนบุรีเนี่ย กัดเซาะไปแล้วทำให้ดินมันหายไปดังนั้นจึงเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ทำให้รัชกาลที่หนึ่งย้ายไปฝั่งกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะ ซึ่งฝั่งธนบุรีเนี่ยไม่มีไม่มีความเห็น ที่จะขยายบ้านเมืองอนาคตได้นั่นเองแล้วก็ตลิ่งเนี่ยมันต่ำลงไปนั่นเองนะคะนักเรียนจะเห็นได้ว่าเห็นไหมมันเป็นโค้งเนี่ย อ่า และอีกอย่างหนึ่งอีกสาเหตุหนึ่งก็คือสาเหตุที่สำคัญก็คือ กรุงธนบุรีเนี่ยเป็นเมืองอกแตกคำว่าเมืองอกแตกในที่นี้ ก็คือมีแม่น้ำไหลผ่านกลางเมืองนักเรียนเห็นลูกศรชี้ไหมคะที่ครูทำลูกศรชี้ให้เนี่ย มีแม่น้ำไหลผ่านกลางเมือง จึงทำให้ กรุงธนบุรีเนี่ยเวลามีข้าศึกมาหรือว่ามีทหาร เข้ามาเนี่ยจะโจมตีได้ง่ายเนื่องจากมันเป็นเมืองอกแตกนั่นเองนะคะจึงไม่เหมาะที่จะเป็นชัยภูมิหรือว่าเมืองหลวงนั่นเองนะคะจึงเป็นสาเหตุอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้รัชกาลที่หนึ่ง ย้ายไปฝั่งกรุงเทพมหานครนะคะ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนักเรียนดูนะคะกรุงเทพมหานครเนี่ยจะมีฝั่งนี้ ฝั่งกรุงเทพเนี่ยจะมีแม่น้ำโอบล้อมรอบทั้งหมด เขาจึงบอกว่าเวลาการตั้งถิ่นฐานที่สำคัญหรือว่า เมืองที่จะเป็นเมืองหลวงแล้วก็ขยายออกไปได้นั้น ต้องมีแม่น้ำไหลผ่านหรือว่ามีแม่น้ำเยอะต่อการใช้ ของประชาชนหรือว่าสามารถเป็นเส้นทางทางการค้านั่นเองนะคะดังนั้นกรุงเทพมหานครเนี่ย จึงเป็นชัยภูมิที่สำคัญมากกว่ากรุงธนบุรีนั่นเอง ต่อไป มาดูเรื่องต่อไปนะคะ เรื่องของ ปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรือง หรือว่าความเจริญทางเศรษฐกิจ ของการเมืองการปกครองในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองนะคะมาดูว่ามีปัจจัยอะไรบ้าง ปัจจัยด้านผู้นำนั่นเองนะคะ ปัจจัยด้านผู้นำในที่นี้ก็คือ ผู้นำในสมัยนั้นเนี่ยจะมีความเก่งกล้าสามารถมากผู้นำในสมัยก่อนนะคะ ซึ่งผู้นำทุกคนหรือพระมหากษัตริย์ทุกคนเนี่ยต้องมีทักษะพิเศษก็คือด้านการรบที่สำคัญดังนั้นในสมัยรอหนึ่งนะคะท่านเป็นทหารเอกของพระเจ้าตากสินอยู่แล้วท่านจึงมี ลักษณะพิเศษหรือว่าความเก่งกล้าที่มีการรบเป็นสำคัญนั่นเองนะคะเป็นทหารที่เก่งมาก ในสมัยของสงครามเก้าทัพท่านจึงเอาชนะ ของพวกพม่าได้นั่นเองนะคะจึงทำให้ ประเทศไทยเนี่ยมีผู้นำที่เก่งกาจมากแล้วก็สามารถขยายไปทาง ดินแดนใกล้เคียงได้นั่นเองนะคะในรอบๆของกรุงรัตนโกสินทร์ ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยยังเกิดสงครามมากมายอยู่ไม่ว่าจะเป็นสงครามเก้าทัพหรือว่าสงครามยวนนั่นเองนะคะกับยวนกับล้านช้างนั่นเองนะคะในช่วงนั้นจะมีสงครามเยอะแยะมากมายนะ อ่ะต่อไปมาดูปัจจัยในด้านผู้นำนะคะ ในสมัยของรัชกาลที่ห้าเนี่ยจะเกิดปัญหามากมายนั่นเอง รัชกาลที่ห้าถือว่าท่านเนี่ยได้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองมากมายในหลายๆด้าน ซึ่งรัชกาลที่ห้าเองนะคะก็ นำ เกี่ยวกับท่านมี คล้ายๆว่าท่านมี ความสามารถในด้านของการพูดหรือว่าการสัมพันธไมตรีกับชาติตะวันตกเป็นอย่างมากนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นภาพของรัชกาลที่ห้าที่ได้ไปเจรจาการพูดนะคะ ของชาติตะวันตกนั่นเองนะคะซึ่งรัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านได้แก้ปัญหาในหลายๆอย่างนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นพวก ให้ออกนโยบายหรือดำเนินการนโยบายที่รักษาเอกราชของชาติไว้ด้วยการผูกมิตรกับพวกชาติตะวันตกหรือว่า พวกฝรั่งนั่นเองนะคะที่เข้ามาทำการค้ากับไทย ในสมัยนั้นนะคะของรัชกาลที่ห้าซึ่งเรื่องนี้ เราจะไปเรียนต่อไปในพัฒนาการในสมัยการปฏิรูปประเทศนั่นเองนะคะมันอยู่ในเรื่องต่อไป อ่าต่อไปมาดูนะคะปัจจัยด้านที่นำอีกด้านหนึ่งก็คือในสมัยรัชกาลที่หก ก็ทำให้ไทยเนี่ยได้เข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ตอนนั้นนะคะ ที่ไทยได้เข้าร่วมนั้นท่านได้ส่งทหารไปแล้วก็ได้ไปร่วมรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนั่นเองนะคะทำให้ตอนนั้นไทยเป็นฝ่ายชนะไปด้วยและทำให้ได้แก้ไขสนธิสัญญา กับต่างชาติในสมัยรัชกาลที่สี่สนธิสัญญานี้เองนะคะก็คือสนธิสัญญาปารีสนั่นเองนะคะต่อไป มาดูปัจจัยที่นำอีกด้านหนึ่งก็คือในสมัยของรัชกาลที่เจ็ด ทำให้มีสมัย ประชาธิปไตยเกิดขึ้นที่ครูบอกเมื่อกี้นะคะก็คือตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ซึ่งเริ่มเข้าสู่สมัยประชาธิปไตยดังนั้นจึงมีการจัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมา มาดูปัจจัยด้านที่ตั้งและภูมิศาสตร์นั่นเอง พูดง่ายๆก็คือปัจจัยด้านที่ตั้งและภูมิศาสตร์เนี้ย ที่ทำให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงได้นักเรียนดูแผนที่นะคะ ซึ่งเขาบอกว่ากรุงเทพนั้นอยู่ใกล้ฝั่งอ่าวไทยนะคะปากอ่าวในที่นี้ก็คือเป็นที่ออกสู่ทะเลนั่นเองนะคะแต่ก่อนเนี้ยเขาจะมีการเดิน เดินทางทางการค้าจะเดินทางมาจากเรือดังนั้นเวลาเรือเข้ามาเนี่ยก็จะเข้ามาทางปากอ่าวนั่นเองนะคะ จึงเป็นทำเลที่ตั้งที่สำคัญทำให้กรุงเทพมหานครเนี่ยกลายเป็นเมืองเมืองหลวงมาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งการที่ว่าตั้งอยู่ใกล้ปากอ่าวไทยเนี่ยทำให้ชาวต่างชาติ มีเข้ามาค้าขายเป็นจำนวนมากแล้วทำให้เศรษฐกิจของกรุงเทพมหานครตั้งแต่สมัยนั้นจนถึงปัจจุบัน มีความก้าวหน้าและเจริญทางเศรษฐกิจไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมามาดูอีกปัจจัยหนึ่งก็คือปัจจัยด้านสังคมและวัฒนธรรม ปัจจัยด้านสังคมและวัฒนธรรมเนี้ยคนไทยในสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีหลากหลายเชื้อชาติ แต่พระมหากษัตริย์เนี่ยก็ทรงอุปถัมภ์อย่างเท่าเทียมกันเท่าเทียมในที่นี้ก็คือให้สิทธิที่ มีความเท่าเทียมกันนั่นเองนะคะ และทำให้ไม่มีปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนในสังคมหรือทำให้ประเทศสามารถพัฒนาได้ไปอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะคะ ซึ่งใน ใน ปัจจัยด้านนี้นะคะจะทำให้เห็นว่าคนไทยในสมัยก่อนมีความเท่าเทียมกันเป็นอย่างมากและพระมหากษัตริย์เนี่ยก็ทรง ทำให้ประชาชนเนี่ยรักกัน อย่างที่ว่า คนไทยเนี่ยมีความคำกล่าวที่ว่าในสมัยก่อนนะคะจะมีคำคนไทยเนี่ยเป็นคนไทยที่สยามเมืองยิ้มนั่นเองนะคะสยามเมืองยิ้มในที่นี้ก็คือคนไทยมีน้ำใจงามเวลาต่างชาติเข้ามาเนี่ยก็แบ่งปันน้ำใจให้แก่ ต่างชาตินั่นเองนะคะหรือว่าให้สิ่งต่างๆสิ่งของต่างๆที่สามารถเป็นน้ำใจได้นั่นเอง ต่อไปนะคะ ตอนนี้ ก็ จบในเรื่องของการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ไปแล้วนะคะ ตอนนี้ครู ใครที่มีคำถามจะถามครูจากนอกจากได้หรือว่าใครที่มีข้อข้องใจ นักเรียนคนไหนที่มีข้อข้องใจคะเกี่ยวกับเรื่องการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์หรือว่าไม่เข้าใจตรงไหน สามารถถามมาได้ค่ะตอนนี้ มีใครมีใครจะถามไหม
ครูครับครูครับ กษัตริย์แต่ละพระองค์ที่ปกครองมากี่ปีครับ ถ้าตั้งแต่ปัจจุบันถึงแบบตอนตอนที่สถากรุงรัตนโกสินทร์เข้ามารอบแรกอะครับกรุงรัตนโกสินทร์นี่มีอายุยาวนานถึงกี่ปีครับ
ที่ครูบอกไปเมื่อกี้ไงคะก็คือสองร้อยสามสิบเก้าปี
อ๋อครับครับครับ
สองร้อยสามสิบเก้าปีเนี่ย พุทธศักราชสองพันสามร้อย พุทธศักราชสองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันนี้คะกรุงรัตนโกสินทร์ในยุคนี้เราก็อยู่ในยุครัตนโกสินทร์
ครับ
ปัจจุบันนี้ ใครมีคำถามอีก
หมดแล้วครับ
ไหมคะ ใครไม่เข้าใจตรงไหนถามมาได้นะคะ อ่าถ้า ไม่มีคำถามแล้วให้นักเรียนแคปหน้าจอไว้หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปเลยก็ได้นะคะแล้วก็จะมีแบบทดสอบอยู่ห้อง ที่ครูให้เห็นนำเสนอในหน้าจอนี้นะคะนักเรียนเห็นไหมคะ ให้นักเรียนแคปหน้าจอไว้แล้วก็เข้าไปทำข้อสอบด้วยนะคะ ซึ่งเนื่องจากคะแนนเนี้ย ในเรื่องนี้เองนะคะที่จริงมันเป็นเรื่องที่เราต้องเรียนในเทอมสองแต่เทอมสองเนี่ยเวลาเรียนมันน้อยกว่าภาคเรียนที่หนึ่งนะคะ เราจบภาคเรียนที่หนึ่งไปแล้วเนื้อหาของภาคเรียนที่หนึ่งไปแล้วนะคะตอนนี้เข้าภาคเรียนที่สองแล้วของเราเนี่ย คะแนนเนี้ยที่ครูให้ทำแบบทดสอบนี้นะคะจะนำไปเก็บ เป็นคะแนนในภาคเรียนที่สองนะคะให้นักเรียนเข้าไปทำด้วย มันไม่ได้ยากมีข้อสอบแค่สิบข้อ อ่านี้เป็นเฉลยหน้าห้าสิบเก้านะคะ ที่นักเรียนเห็นเนี่ย ถ้าใครยังไม่ได้ทำแท็กหน้าจอไว้เลย นี่เป็นเฉลยของหน้าห้าสิบเก้าที่ครูสั่งทำในคราวที่แล้วนะคะ
ครับครับครับ
ซึ่งในข้อแรกเขาให้เขียนสาเหตุ และลักษณะการย้ายราชธานีของกรุงธนบุรีไปฝั่งกรุงเทพที่ครูสอนในวันนี้นั่นเองนะคะให้เขียนเป็นข้อแบบนี้ก็ได้หรือว่านักเรียนจะเขียนแบบ ตามสไลด์ที่ครูเอาให้ดูก็ได้นะคะมันจะมีอยู่สามข้อ ในเฉลยเนี่ยเขาจะแยกเป็นส่วนๆให้ละเอียด อ่า ใครที่เขียนไม่ทันก็แปะไว้นะคะ ในหน้าห้าสิบเก้า
ครับครับครับแคปไปแล้ว
ส่วน อ่าส่วนข้อที่สอง เห็นไหมคะ เขาบอกว่าให้ค้นคว้าการสถาปนากรุงเทพมหานครตามหัวข้อต่อไปนี้ผู้ก่อตั้งก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนั่นเองค่ะ ส่วนราชวงศ์ที่ปกครองก็คือราชวงศ์จักรีนั่นเองในวันสถาปนา วันสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์อย่าใส่วันที่หกเมษายนวันที่หกเมษายนคือวันที่ตั้งของราชวงศ์ แต่วันที่สถาปนากรุงเทพมหานครจริงๆคือวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ยี่สิบเอ็ดเมษายนพุทธศักราชสองพันสามร้อยยี่สิบห้านั่นเองนะคะ ส่วน ต่อมาในข้อที่สาม ข้อที่สามนี้เป็นเขาบอกว่าให้เขียนความหมายนะคะคราวที่แล้วคือให้นักเรียนเขียนแต่ชื่อไปใช่ไหมคะ แล้ววันนี้ให้นักเรียนไปเติมความหมายด้วยนะคะ เทพมหานครว่าเขามีความหมายอะไรบ้าง เห็นไหมคะที่ครูเห็น ที่ครูก๊อปที่ที่ที่ครูคุมดำไว้เนี้ยจะเป็นความหมายของกรุงเทพมหานครนั่นเอง อ่ะจดไว้ด้วยนะใครที่ยังไม่ได้เขียนนะคะนี่เป็นเฉลยหน้าห้าสิบเก้านะให้ดูเฉลยขนาดนี้แล้วต้องทำด้วยเพราะว่าครั้งที่แล้วมีบางคนที่ครูตรวจไปเนี่ยมีบางคนเขียนมันนิดเดียวหรือว่า บางคนก็ไม่เขียนก็มีนะคะ อ่าเสร็จหรือยัง
ผม